จังหวัดกาญจนบุรีมอบโล่เชิดชูเกียรติแม่ดีเด่นและสตรีดีเด่นในงานรวมใจแม่และสตรีไทยถวายแด่แม่ของแผ่นดิน จังหวัดกาญจนบุรีได้ทำพิธีมอบโล่เชิดชูเกียรติแม่ดีเด่นและสตรีดีเด่นประจำจังหวัดกาญจนบุรีในงานรวมใจแม่และสตรีไทยถวายแด่แม่ของแผ่นดินเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงแม่ของแผ่นดินในโอกาสที่พระองค์ทรงมีพระชนมายุครบ เก้าสิบ พรรษาและเชิดชูเกียรติแม่ดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ศาลา หกสิบ พรรษามหาราชอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี นายจิรเกียรติภูมิสวัสดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานในงานรวมใจแม่และสตรีไทยถวายแด่แม่ของแผ่นดินพร้อมด้วยนางรัชยาภูมิสวัสดิ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรีโดยมีนางกิมไนท์สิริพฤกษาประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดกาญจนบุรีและประธานชมรมแม่ดีเด่นแห่งจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานมีหัวหน้าส่วนราชการคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดสมาชิกสมาคมผู้นำสตรีพัฒนาชุมชนจังหวัดกาญจนบุรีและสมาชิกชมรมแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำปีจังหวัดกาญจนบุรีเข้าร่วมในพิธี สมาคมผู้นำสตรีพัฒนาชุมชนจังหวัดกาญจนบุรีคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดและชมรมแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำปีจังหวัดกาญจนบุรีได้จัดงานรวมใจแม่และสตรีไทยถวายแด่แม่ของแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้นเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและกำหนดให้วันดังกล่าวเป็นวันแม่แห่งชาติ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อถวายความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในโอกาสที่พระองค์ผู้ซึ่งคนไทยยกย่องว่าเป็นแม่ของแผ่นดินทรงมีพระชนมายุครบ เก้าสิบ พรรษาพร้อมทั้งเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติแก่แม่ทุกท่านที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นแม่ดีเด่นประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ร่วมแสดงความกตัญญูกตเวทีที่ลูกมีต่อแม่และสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวและเพื่อให้สมาชิกองค์กรสตรีจังหวัดกาญจนบุรีมีความเอื้ออาทรช่วยเหลือซึ่งกันและกันสร้างความรักความสมัครสมานสามัคคีและสร้างประโยชน์ร่วมกัน ทั้งนี้นางรัชยาภูมิสวัสดิ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรีได้มอบช่อดอกไม้แสดงความยินดีกับสตรีไทยดีเด่นจำนวนสองรายและแม่ดีเด่นแห่งชาติจำนวนสองรายพร้อมทั้งนายจิระเกียรติภูมิสวัสดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีได้มอบโล่เชิดชูเกียรติแก่แม่ดีเด่นจำนวนสิบสามรางวัลและสตรีดีเด่นประจำจังหวัดกาญจนบุรีหกสิบสามรางวัลอีกทั้งยังมีกิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การมอบทุนแก่แม่ผู้ยากไร้ สิบสาม ราย เด็กพิการ สิบสาม ราย และเด็กนักเรียนเรียนดีแต่ยากจน สิบสาม ราย การแสดงนิทรรศการเพื่อเผยแพร่ผลงานและประวัติของแม่ดีเด่นอีกด้วย News ยี่สิบสี่ ปรีชาไหลวาลินภาพข่าว นิราชทิพย์ศรีรายงาน